กรรมในในวันนี้ได้ร่วมเดินแบบตลอดจนน้องๆมิสแกรนด์นะครับ และ แขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่าน
โอ้ นครพนมดินแดนสุขสุขใจ ลมหนาวพัดเบาดาคลาวริมฝั่งโขง แสงดาวทอแสงลงพริ้วไหวในค่ำคืน เมืองนี้มีเสน่ห์ สวยเกินใครคืน ทุกอย่างก้าวชวนให้ หลงไหลไม่ลืมเลือน ผู้คนน่ารัก ยิ้มทายทักอบอุ่นหัวใจ เดินทางไกลเหนื่อยเพียงไหนก็สดใส
จังหวัดนครพนมที่ให้เกียรติมาร่วมเดินแบบกับพ่อเมืองของเราค่ะ
ลมหนาวพัดเบาดาคลาวริมฝั่งโขง แสงดาวทอแสงลงพริ้วไหวในค่ำคืน เมืองนี้มีเสน่ห์ สวยเกินใครคืน ทุกอย่างก้าวชวนให้ หลงไหลไม่ลืมเลือน ผู้คนน่ารัก ยิ้มทายทักอบอุ่นหัวใจ เดินทางไกลเหนื่อยเพียงไหนก็สดใส นครพนม the land of happiness เมืองแห่งความสุขหลงรักทุกนาที ต้องมาเที่ยวต้องมากินต้องมาดีต่อใจทุกที อากาศหนาวไม่รู้ลมดี ริมโขงนี้สุขเหลือเกิน นครพนมแค่เพียงได้มาเห็นมันสวรรค์เด่นพราวเพชรอยู่ต่อหน้า มาพักผ่อนมามูตะลู ให้โชคชะตามาเยือนพา นครพนมคือบ้านของความ
ให้กับคุณเดียสุริยนต์ด้วยนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งนะครับเซเลบริตี้ที่เรียกได้ว่าเป็นทูตการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเพื่อสะท้อนถึงความรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน อัตลักษณ์แห่งความสง่างามและเรียบร้อย นอกจากนี้ยังได้นำผ้าลายมุกอันเป็นเอกลักษณ์จากปูชนียสถานและสถานที่สำคัญ ลดทอนลวดลายสู่ความร่วมสมัย กลายเป็นชุดอันสวยงามตระการตา ซึ่งสวมใส่โดยคุณเบลล่ารานีแคมเปญ
และที่สำคัญค่ะ คุณเบลล่าลานีแคมเปนั้น ยังเป็นลูกครึ่งลูกหลานชาวจังหวัดนครพนมด้วยค่ะ วันนี้เรามาโชว์ความเป็น ดี เอ็น เอ ของจังหวัดนครพนม ซึ่งวันนี้จังหวัดนครพนมภูมิใจ ที่คุณเบลล่าลานีแคมเปนั้นมาร่วมเดินแบบในเวที
เมืองนี้พร้อมเปิดประตูรอทุกเวลา นครพนมความสุขที่แท้จริงอยู่ตรงนั้นเต็มทุกหัวใจ นครพนมงดงามไปถึงดวงดาวไกล
นั่งดูอยู่นะ
หัวใจสองเอา
นั่งดู
เป็นพยานใจ
รถไฟ
ใน
สาธุเดอขอพรพระอุรังคตาปลูกหัวใจเอาเพียงกูเฝ้าวน